วัน
สวัสดีครับพี่น้องครับ
บักเอกมันก็บ่ได้เอากูแล้วนี่
เอ๊ะ
บ่รู้บ่รู้
ปลาข้าวปลาข้าว
ปลาควา
โอ้เอาเอา
เดี๋ยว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 มันอย่าคุบอย่าคุบมันที่เหี้ยที่ขาด
เอาเอาระวังระวังระวังมันที่ขาด
อย่าไปคุมมันอย่าไปคุมมัน
เหี้ยเหี้ยเห็นได้ปลาควาไง
โอ้ยบักโหลกว่าวะนั่นน่ะ
เอ อ เออโอ้โหล่ะ
อ้าว โอ้โห
โอ้มันได้นี่นี่
ปาด
เหี้ยเห็นนี่นี่
เอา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 
โอ้รุดแล้ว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 เอกเอาถุงมา
โยนขึ้นมาโยนขึ้นมา
เอาถุงมาถุงมารุดแล้ว
เอาโยนขึ้นมาโยนขึ้นมาโยนขึ้นมาก่อนโยนขึ้นมาโยนขึ้นมาเอาเอาเอา
เอาเอาอย่าไป
โอ้ยเหี้ยเห็นนี่เลย
ปาด
เหี้ยเห็นได้ปลาคอนี่เหี้ยขาดตะมีพื้นนี่
เอาเอาจับใส่ดีๆ
ปลาอุ้ย
เอาเอาบัก
ปลาเห็นบ่มันที่มองไหนก็ถือเพิ่นว่า
โอ้
มาไปสินี่ก็ถือเนาะถือสุบานนี่เวียนอีกพื้นเนี่ย
ไปไป เอาเอาเอา
ครับผมขอบคุณครับ
อาจารย์นุคุมก็ได้
ไปด้วยนะ
แล้วปรากฏ
นี่ก็วานป่าบ่อนนั่นน่ะ
ปรากฏปลาขาว ปอดป่าเมีย
เหี้ยเห็นได้ปลาคอนี่
ป่าหลายๆ
เหี้ยเหี้ยขาดตะมีพื้นนี่ขาด
ป่าหลายๆ
โอ
ขาดขาดเลย้ เอาออกมาหลุดเลยมาดิ
อ่างน้ำ อ่างน้ำบ่อนบักงี้นี่เนี่ยเนี่ย
เตะบัวบัวอยู่เนาะเตะแหไม่แหเลย
จังไดเขาค่อยได้มันมา
บ่บ่ได้บ่อนเด้
มันวังหันเพิ่นวานอยู่นี่นั่นเรามาวานเฮียอยู่ในวังหันแต่ว่าเราเห็นเฮามาเราเขาฟังไว้เลยมั้งเขานั่นเรายืนอยู่แต่เรามากวน
โอ้ ก็เศร้า เศร้าเลียเราลดเปียง
แต่เรามากวนกลางให้กันเฮาก็ได้คือกัน
โอ้บอกว่าอย่าหวานต้องมัวมันไงวะตรงนั้น
หินบักหลาย
หินแล้วหินเนาะ
หิน
หมอเศร้าแห่แล้วเออเศร้าเลียแล้วนะรวด <laughs> เขาอยากจะลอย
รอเบิ่งบ่อนอยู่กลางอ่ะ ดีดน้ำห่าง
ไอ้เฮียมันนั่นนี่เฮียห่างบางทีผู้ได้ถือว่าเฮียยุ่ม
ตอกเลย
เอา
ใส่กัน
ตะวองตะวองมาน้ำติวะน่ะ
มันเป็นเจ้าของแหนะ
ฮะตะวองกับมาติน่ะ
แม่น
มองได้เลย
ตะยองน่ะตะบอก
หงอหงอหงอเนี่ยมองว่านี่ไหมมองมุงคนกูทกกันทีเดี๋ยวแล้วบางเหียได้บางควางเงี้ยเดี๋ยว
โอ
เดี๋ยวเบิ่งได้ว่ามันขาด
้ ปา
พื้นนี่เล็กได้ปะ
ดขนาดตำนี้ยังได้เอาเบิ่ง
เออ มันถือว่าได้ยังไงสันว่าหันเนาะ
อ่า
ทั้งขาดทั้งยุ่มเลย
ถือทั้งทั้งขาดทั้งยุ่ม
ทั้งผืนหน่อยอีกนะหาก
โอ้แห่หมานดอกท่านน่ะ
เออวานลงน้ำลงเรื่องผืนไหม
มันหูต้องหูเป็นของไผ่มันหมานหนึ่งคนหนึ่งเงี้ยเลย้
โอ
เหี่ยวเกียกเหี่ยวเกียกผืนนี่
ตัวเจ้าของมันเองบ่ได้อหย่างดอกเดียวนะ
โอ้ย
คนมันบ่หมัน
ว่าขึ้นแต่ละหาวเนี่ยมันน่ะ
คนมันบ่หมัน ปาดอีสมสมหวังกูปกติบ่เคยพลาดได้จนอย่าบอกว่าไปอยู่กับมึงแล้วแบบฮะ เงียบปันเป้าสากเลยเด้อปาดเป็นตาอยากอายเขาเด้
โอ้มันบ่อนมันหนีไปไกลเบิดแล้วมันดีดน้ำปั๊บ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 
มันเตือนโพดมันอยู่หม่องโพดอ่ะมันอยู่หม่องบ้าพอดี นี่มองบ้านหน้าผานี่
โอ้
แต่ไปพูดมันก็ตื้นไปแล้ววะผมว่า
ป้าอยู่หมู่หัวเลี้ยเพิ่นได้ไหม
นี่แถวบ้านนี่แถวนี้แปนครับแปนเนี่ยนี่
เอ้า
แปนเดือดเดือดมันมองไหม
ป้าแต่วันตัวนั้นนะโอ
ผืน้ทำนี่ได้ได้พอคอมัน มันผืนใหญ่ยังเม็ดเลย
บ่แสดงว่าป่าน้ำอยู่ทั่วทิพย์ทั่วแดนเลยแหละแล่น
ปลามันหลาย
ป่ามันหลายเนาะซ้ำขังไว้เนาะ
โอ้ตัวบุญไรยากๆเพิ่นบ่ใหญ่สำนีสำเด้อ
บ่นก็บ่นนี่
แต่ดินแก่นเตี่ย
เป็นเกียงเกียงฟ้านี่มองหน้าผานี่แปนเดือดเตือนเลย
เออมันบ่ทันได้ไดบ่น บ่นอยู่ในหางน้ำบักไงเนาะบ่ทันได้ได
มันอยู่สายหน้าผานี่นะ
อ้าวพ่อเนี่ย
มุมนั้นนิ่งนองกับนั่นครับ กับตับหยองครับ
แปนเป็นบวกเป็นบวกลงไปเลยเป็นหน้าผาเลย
อันนี้น้องไตเติ้ลบ่ทัน
บ่ได้แต่ตาบ่ได้แต่ตาบันดอกบ่คอยไงอะ
เออ
เนี่ย
เอ้ยเอ้ย
บ่ได้แต่ตาวันดอกแต่
เออ
เอ้ยเอาขึ้น
คุ้มก็บ่ได้กว่า
เออ
ไปก่อนถ้าว่าท่านใส่
มามาเอาขึ้นมาใส่ตรงนี้
ถ้าว่าท่านใส่ถุงอย่าเฝ้าว่าเด้อ
อ้อ
เปิดถุงไอ้ไว้ต้องเปิดถุงไอ้ไว้เนี่ย
ได้ ได้รู้กว่ากันแล้ววะ
เออถ้าท่านใส่ถุงอย่าเฝ้าว่าเด้อ
ว่าแล้วมันวิ่งบ่ทันมันทันนะ
หอบขึ้นมา หอบขึ้นมา
หอบอยู่นี่แหละเนี่ยหอบเงี้ยปลากระขาเผาก็มีด้วยเนี่ย
นี่มีหน้าผา
เอาเอกไว้เอากระชังขึ้นมาเอก
มาก่อนเอาคืนมาก่อนอย่าพาฝาก
ไปยืน
ได้เอาขึ้นไปพูดละ
ไปยืนวานอยู่หมอง
เอื้อ เอื้อเอื้อ
แถวแถวนี้มาเบิ่งเด้อ
คลิปเดียวสองตัวหลวนว่อย่าหลวน
มองหน้าผาแปลนเดือดเตือนเลย มองหน้าผาเป็นหลุมแปลนเดือดเตือนเลย
เอาบอกเพื่อนเฝ้าสูบเร็วๆเนี่ยเปียงเอาไปอยาก
ว่าเร่งขึ้นเร่งขึ้นเลยว่ามาเอาไปอีกสิบขั้นแนะนำคนน้ำเนี่ย
อ่า เพราะฉะนั้นก็สูบความท้งไป <laughs> ให้ได้บกเนี่ย
เออ
เฮ้ยเอาโซ่ใช่ไหม
อุ้มเลย
เออของไงเออ
เออ
โอ
เอ้
ปัดปลาตัวตั้งไงยังเลยหาเป็นชั่วโมงสนะ
อ เอ อพุ่นน่ะ
เออ
ที่เติมก็มี
คุณล่ะ
โอ้
เอ
เออ
อ
พี่กับน้องกันพอดี
เออบอกไงนะ
โอ้โอ้โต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 
เออ
เออไม่ได้ตัวไม่ได้ตัว
ปลาใหญ่ก็ของตะวันนู่นเนี่ย
ไงหวังเตา มึงมันบ่อน
เห็นบ่ ไม้ไม้ไว้เอาไปสั่งให้กันอยู่
โอ้ เกือบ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 
ไม้ไว้ไม้ไว้เอาไปสั่งให้กัน
ทำกันละ
หมายไว้หมายไว้
โอ้ยเนี่ยมันก็หูแล้ว
มันบ่อนอยู่ใกล้ๆในหางน้ำโอ้
หมอนี่ยาวกว่าของตะวันสั่นอ้วน
มันเดี๋ยวนั่นมาเอก
คุ้มปลาคอใหญ่
สั้นอ้วน
เอา
ฮะ
เปิด โอ้ทอบีแข้งเลยวะ
เว้ย
นั่นน่ะเจ้าผมเนี่ยใหญ่กว้างว่ะ
เข้ากัน
ตัวนี้มันอ้วน
ตัวนั้นมันอ้วน
เออตอนนี้มัน
เออ
ได้อ้วน
เนี่ยตัวนี้มันอ้วนเนี่ย
คนละสีเลย
เนี่ยตัวนี้มันอ้วน
เบิ่งตามันเบิ่งมันดีบ่
ฮะ
เบิ่งตามันดีบ่
โอ้มันก็ดีดีนี่แหละ
อ๋อ บ่ธรรมดาเนี่ยนะฮะ
ขีบมันหายหรือเปล่า บินลอยน้ำไม่ได้
เอามา
โอ้ เขาคือที่บาเอาไปหาซื้อปลาสะได้มาพุ่นน่ะเนาะ
โอ้ยซื้อปลาตลาดบ่เนี่ยเรียนรวมไป
เอา
เออ
ตลาดบ่หัน
เนี่ยพ่อใหญ่นั่นก็ได้สามสี่ตัวเท่านี้เลยนะรุ่นเดียวกันเลยนะ
ไปไปไปเร็วๆฟ้าวัน ยัดยิงยัดยิงอย่างเดียวเลย
มันบ่อนน้ำฟังเลยไหมโอ้
โอ้ย เอาแหมานี่ดูบักบ่หมันมึงมาถือโทรศัพท์มาแกให้วะ
เฮ้ยวันพอแตกก็จะวันแล้ว
อู้บ่อนหางน้ำไหมจอบอยู่นี่มันบ่อนสองครับ
บ่แม่นคนบ่หมันเอง
มันดีดมันดีดอยู่ช่วงน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตลาดรับหาแต้มนะ
นั่นน่ะ
มามา
ได้เบิดเลยนั่น
พี่ยัง
อาจารย์นกคลุ้ม
เอาเดี๋ยวปากกาใส่ไหมเนาะ
มามา อัพคลิปกัน ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ได้แล้วตอนเนี้ย อยู่ยากแล้ว
คุ้มปลาคอยเออไอคลิปปลาคอใหญ่ทำ
ไปไหนไปไหนท่านนั่นเอิ้นได้มัก
ทางนั้นมีแต่สู้ซื่อๆวะ
มาแม่ มาแม่
ไปมักสู้ซื่อๆวะบ่ได้วะ
โอ้ยเศร้าแหเศร้าเหลียเพิ่นดู
ปลดปลดปลดท่อน มันเศร้าแหไว้ได้วันปากเข้ามาเนาะ
แล้วมาคนเงียบเลย
อ่ะ
เยี่ยมเจ้าไหนลงน้ำหมดเนี่ยเจ้าลงมาในน้ำมาเลย
เอาเราวันไปบานนึงก็ได้นะ แล้วหัวก็ปลดแล้วนะ
ได้บ่
ได้แล้วเต็มแหเขาแล้วนะเออ เอาเลยเอาเลยฮะ
เอาเอาเร็ว
เอา
มันบ่เลิกเด้อของหันน่ะ
โจโจ้ไปจับเห็นเอาไปนะ
ๆเอาอีพ่อคือบ่มาไอ้กี้ป่า โอ้ย ได้จอบอยู่หรืออย่าจอบเถอะตัวซ้ำป่าสะเว้ย
แล้วท่านป่าเขาพี่อันปะ
โอ้โอ้ตัวนั้นเมียพ่อปาดสองตัว น้องเอ้ยมามาขึ้นมาพี่มาเบียมามามาได้เวลาแล้วบัดเทศนะแต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ได้เป็นลุยน้ำเขากันบัดเนี่ยครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ